ต่อมา พิอึบซึมนีดาคำนี้ เป็นการเขียนรูปประโยคแบบรูปสุภาพ นะคะ เป็นหรือคือใช้ยังไงบ้าง ถ้ามีตัวสะกดให้ใช้ซึมนีดา ถ้าไม่มีตัวสะกดให้ใช้นีดา มีตัวสะกดเช่นคำว่าอะไรบ้าง มอกตะ ทัตตะ ใครยังไม่รู้ว่าอะไรคือตัวสะกดพยัญชนะอะไรกลับไปเรียนคลิปแรกใหม่นะคะ เดี๋ยวจะงง ถ้าคำนามที่ไม่มีตัวสะกดมีคำว่าอะไรบ้าง คาดา โอดา มีอะไรกันชาดา ดูตัวอย่างนะคะ อาพืดา อาพืดา เวลาใช้ทำยังไง ตัดดาออก ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือแค่อาพือ อาพือไม่มีตัวสะกดนะคะ ให้บวกกับพืบซึมิดา จะเขียนได้แบบนี้ อาพึมนีดา ใส่พีอึบเข้าไปข้างล่างเลย ยกอีกหนึ่งตัวอย่าง คาดา คาดา ตัดดาออก คา ไม่มีตัวสะกดตรงนี้ ให้บวกกับพีอึบซึมนีดา จะกลายเป็น คา พีอึบ โทษค่ะ บวกกับพีอึบนีดานะคะ กลายเป็น คา พีอึบนี ดา คำนีดา ต่อมาคำที่มีตัวสะกด อิตา ตัดดาออก เป็นคำนามที่เป็นคำกริยาที่มีตัวสะกดนะคะ บวกกับซึมิดา ถ้ามีตัวสะกดปุ๊บเนี่ย บวกซึมิดาทันทีก็จะเป็น อิกซึมนีดา ยกตัวอย่างประกอบนะคะ อย่างเช่นคำว่า มอกตะ มอกตะ ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่ากินนะคะ มอกตะ เวลาใช้ตัดดะออก มอก มีตัวสะกด ให้ใช้ มอก ซึม ใช้อะไรคะ มอกซึม นี ดา โอเคนะ ตัวอย่างที่ให้มา ดูนิดนึง เดี๋ยวดูซิ เวลาดูคำศัพท์แบบนี้นะคะ ถ้าสมมติเจอคำที่เป็นคำกริยา ให้เราคิดกลับไปว่าคำกริยา รากศัพท์คืออะไร อย่างเช่นมาลองดูก่อน โคเฮ โคเฮแปลว่าโบสถ์ เอซอ ชี้สถานที่ที่เกิดการกระทำ ผู้โมนิม พ่อแม่ 을 ใช้ชี้คำนาม มือนะคะ ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรม และมีตัวสะกด มันนามนีดา มันนามนีดา คำนี้มาจากคำว่าอะไรคะ อามานามิดา ความหมายคือเจอหรือพบ รากศัพท์ของคำนี้มาจากคำว่ามัน นา ดา ถูกไหม พอเป็นมันนาดาปุ๊บ เวลาเราเอามาผันเป็นรูป พีอึบนีดา ให้ตัดดาออก มันนาดา ไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้น ก็ต้องเป็นมัน นา ไม่มีตัวสะกดทำยังไงคะ เมื่อกี้นี้ใส่พีอึบ นี ดา แบบนี้นะคะ เข้าใจนะ จดนะ ทันไหม ไม่ทันย้อนกลับไปดูอีกรอบนึงนะคะ หรือดูตัวอย่างถัดไป ต่อมา ท่านเดี๋ยวแปลก่อน 교회에서 부모님을 만납니다. พบหรือเจอคุณพ่อคุณแม่ที่โบสถ์ นี้นะคะ ต่อมา 단어가 아주 어렵습니다. 단어 ศัพท์คำศัพท์นะคะ กาใช้ชี้คำนามที่ไม่มีตัวสะกด อาจู มาก 어렵습니다 ยาก ทีนี้ก็มาดู เอาคำแปลก่อนนะคะ 단어가 아주 어렵습니다. คำศัพท์ ยากมากเลยค่ะ 어렵습니다 รากศัพท์คืออะไร 어렵습니다 อ렵다 นะคะ เวลาใช้ยังไง ตัดดาออก เพราะฉะนั้น อ렵 มีตัวสะกดต้องใช้ยังไงคะ อ렵 ตัดดาออกใส่ซึมนีดาเข้าไปได้เลย ซึมนีดา นี่ อันนี้ในกรณีที่เป็นคำกริยาที่มีตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างถัดมา 여름에 수영을 합니다. 여름 ฤดูร้อน ฤดูร้อน A ใช้ชี้คำนามสองสถานที่ หรือเวลา 여름에 ใช้ชี้คำนามที่เป็นสถานที่หรือเป็นเวลานะคะ 수영 ว่ายน้ำ 을 ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกด 합니다 ทำ 합니다 มาจากคำว่าอะไร ถ้าแยกแบบนี้นะคะคือฮาดะ ข้างหน้าจะเป็นอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยฮาดะตัดดะออกฮาไม่มีตัวสะกดเพราะฉะนั้นใช้ พีอึบฮาพีอึบนี ดา เริ่มเข้าใจหลักการแล้วใช่ไหมคะ ใครที่เห็นคำศัพท์แบบนี้แล้วผันแล้วนึกออกเลยว่ารากศัพท์คืออะไรเก่งมากนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ค่อยๆฝึกไปค่อยๆจำไปทีละตัวนะคะ ต่อมา 즐겁게 음악을 듣습니다. 즐겁게 อย่างสนุกสนาน อย่างสนุกนะคะ 음악 เพลง 을 ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกด 듣습니다 ฟัง วิธีการใช้ 듣습니다 คือ 듣 다 듣다 เวลาเรานำมาใช้ตัดดาออกเหลือ듣ตัวเดียวคำว่า듣มีตัวสะกดเพราะฉะนั้น 듣ใส่습니다ไปได้เลยค่ะ습니다 เก็ตไหมคะ ค่อยๆดูนะค่อยๆทวน ต่อมา 엑소 콘서트에 갑니다. 엑소 เมนใครนะคะเมนใครใครเมนใคร คอนเสิร์ตคอนนะคะคอนเสิร์ต A 1ชี้เวลา2ชี้สถานที่갑니다ไป เดี๋ยวนะประโยคเมื่อกี้ยังไม่ได้แปล 여름에 수영합니다 ว่ายน้ำตอนฤดูร้อนต่อมา 즐겁게 음악을 듣습니다 ฟังเพลงอย่างสนุกสนาน สังเกตการแปลแปลจากท้ายสุดมาหน้าสุดนะคะถ้าไม่มีประธานอยู่ตรงนี้โอเคไหม 엑소 콘서트에 갑니다 ไป คอน 엑소 갑니다 มาจากคำว่าอะไร 가다 가다 ตัดดาออกค่ะไม่มีตัวสะกดใช้คำนีดาใส่พีอึมิดาเข้าไปนะคะ ต่อมา 찬열이 멋있습니다. ชายอริ ชันยอริ เป็นใครไม่รู้เนาะเรียกผิดต้องขออภัย ชันยอน ชันยอน เขียนงี้ไหมอะ เขียนผิดจะโดน อะไรไหมอะ ชันยอล อีใช้ชี้คำนามที่มีตัวสะกด 멋있습니다 เท่มาก อ่ะ ไม่มีมากนะคะ เท่ รากศัพท์คือ 멋 있다 อ่ะ 멋있습니다 เวลาใช้ตัดดาออกเหลือแค่ 멋 있 คำว่า 멋있 มีตัวสะกดนะคะ ใช้ยังไง ตัดดาออกใช้ 멋 있 멋있 ใส่ซึมนีดาลงไปได้เลยค่ะ ห้ามสับสนนะ 멋있다 แปลว่าเท่นะคะ ถ้า 맛있다 แปลว่าอร่อย 맛있다 อร่อย ชายอริ 맛있습니다 คือชายอน ชันยอนอร่อยขึ้นมาเลยนะคะ ใช้คำอย่าสลับกันนะ ระวังด้วย ต่อมา 밥을 먹습니다 ผับ ข้าว 을 ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกด 먹습니다 กิน 먹다 รากศัพท์ 먹다 เวลาใช้ ตัดดะออก 먹 มีตัวสะกด ใช้ยังไง 먹 มีตัวสะกดตัดดะออกปุ๊บ ใส่ซึม นีดา อุ้ยทำไมง่ายอย่างนี้เนาะ ต่อมา 저는 예쁩니다. 저는 ช ฉัน ฉัน 는 ใช้ชี้คำนามที่ไม่มีตัวสะกดเป็นประธานของประโยคนะคะ 예쁩니다 예쁩니다 สวย ฉันสวยนะคะ รากศัพท์คือ เย ปือ ดา ตัดดาออกใช้ยังไง เย ปือ ไม่มีตัวสะกด ใส่ พีอึบ นี ดา ได้นะ ต่อมานะคะ 제 친구가 못생겼습니다. 제 ของฉัน ของฉัน 친구 เพื่อน กาใช้ชี้คำนามที่ไม่มีตัวสะกด 못생겼습니다 หน้าเมือก ขี้เหร่ ขี้เหร่นะคะ 제 친구가 못생겼습니다 เพื่อนเพื่อนของฉันขี้เหร่หน้าตาแย่มากนะคะ 못생겼습니다 못생겼다 เดี๋ยวอธิบายคำนี้นิดนึงนะคะ จริงๆแล้วคำนี้ถ้ามีตัวนี้เป็นการแสดงรูปอดีต ทำไมคำนี้ถึงมักใช้เป็นรูปอดีตเสมอๆ เพราะว่าขี้เหร่มันขี้เหร่ไปแล้ว ไม่ได้เพิ่งจะมาขี้เหร่ตอนนี้ คือ못생겼어요คือขี้เหร่ไปแล้วอะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการใช้รูปปัจจุบัน 못생겼다 ตัดตาออก 못생겼มีตัวสะกดนะคะ ให้ใช้เป็น 못생겼 습니다 แบบนี้โอเคไหมคะ อย่าไปพูดใกล้เพื่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนตบเอา โอเค หวังว่านักเรียนทุกคนจะกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งด้วยตัวเอง อย่าลอกคลิปอย่างเดียว เหลือไว้สักข้อสองข้อทำเองบ้างนะคะ นะ ถ้าไม่เข้าใจเปิดดูคลิปช้าๆอีกทีไม่ต้องใจร้อนนะคะ ช้าๆ